สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol นะคะ กลับมาเจอกับแม่หมออีกครั้งค่ะ วันนี้แม่หมอกำลังจะทำนาย ความรักความสัมพันธ์และการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมค่ะ และถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนแม่หมอสามารถกระทำได้โดยใช้แอปพลิเคชันธนาคารของท่านสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แม่หมอได้เปิดไพ่ประจำสัปดาห์นี้ไว้ให้แล้ว ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งก็คือ ห้า ใบด้านบนนะคะ ส่วน ห้า ใบด้านล่างเนี่ยจะเป็นไพ่ Clarify เฉพาะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ อ่า สองใบนี้นะคะ คือไพ่ประจำตัวคุณ สองใบนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สรุปนะคะ อ่า ไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยคือคุณเองเนาะ คุณคิดว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินอะ คุณ คุณคิดว่าคุณน่ะจะสามารถเอาชนะอุปสรรคนี้ไปได้นะคะ ส่วนใครก็ตามเนี่ยที่กำลังรอข่าวเกี่ยวกับการเงินเนี่ย มันอาจจะมีดีเลย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ หรือไม่เนี่ยคุณก็อาจจะได้ เอ่อ โอกาส ใหม่ๆนะคะ ที่จะเริ่มการลงทุนหรือการทำงานใหม่ๆนะคะ โอกาสจะมีเข้ามาเนาะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ อาจจะเป็นเพราะตรุษจีนหรือเปล่า คือว่าก็จะเป็นลักษณะที่คุณเนี่ย เอ่อ อาจจะไม่ได้ทำงานเต็มสัปดาห์เนาะ มีแบบว่าลาหยุดบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้ทำงานแบบเต็มเวลานะ ก็ บางคนเนี่ยอาจจะอาศัยในช่วงที่ติดตรุษจีนนะคะ ไปเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ได้เนาะ แต่ว่าการเดินทางเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับ การเงินของคุณนะคะ เกี่ยวข้องกับบริษัทบ้างอะไรบ้างนะคะ อ่า ทีนี้ ใน energy ก็คือว่าคุณมีแนวโน้มนะว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ก็เป็นไปได้ว่าบางคนเนี่ยถ้าทำบริษัทคนจีนอาจจะได้แตะเอียเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดยังเด็กอยู่นะคะ ก็คุณอาจจะได้รับเงิน เอ่อ ซองแดงจากผู้ใหญ่นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้สำหรับ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มาดูกันที่ความรักความสัมพันธ์บ้าง แล้วก็ถ้าสิ่งที่แม่หมอกำลังจะพูดไปเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึก ของชาวกรกฎนะคะ แล้วก็ ที่มีต่อคู่รักของคุณก็จะเป็น เอ่อ ความรู้สึกของคู่รักของคุณที่มีต่อชาวกรกฎนั่นเองนะคะ แล้วก็แม่หมอเนี่ยก็จะทำนายเน้นสำหรับคนที่มีปัญหาเท่านั้น คนที่มีปัญหาไม่จำเป็นจะต้อง มาดูช่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะทำนาย เอ่อ ในส่วนของคนที่มีปัญหานะคะ อ่า ตอนนี้เนาะสำหรับคุณนะคะ กรณี กรณีที่หนึ่งเนาะก็คือว่าคุณน่ะ คนที่เพิ่งจะเลิกกับแฟนไป การเลิกมันมันน่าจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวนะไม่น่าจะเลิกนานมากคือคุณเนี่ยอยากจะ move on นะอยากจะไปหาใครที่แบบดีกว่านี้นะคะกรณีที่สองเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคือความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อย work นะอาจจะมีการเลิกกันชั่วคราวคุณกำลังคิดหาวิธีใหม่ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นนะคะทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเอ่อสิ่งไพ่ประจำตัวใบที่สองของคุณเนี่ยคือคุณเองเนี่ย เอ่อมีแนวโน้มอาจจะเป็น stalker นะหรือว่าเป็น spy เป็นคอยส่องเขาทางโซเชียลมีเดียเป็นไปได้หมดเลยนะคะแล้วก็เมื่อคุณส่องเขาเนี่ยคุณก็ อาจจะเข้าใจผิดได้นะว่าเขาเนี่ยเป็นลักษณะที่เหมือนจับปลาสองมือหรืออะไรอย่างนี้นะแต่จริงๆแล้วอะเขาไม่ได้จับปลาสองมือนะคือ คือถ้าเกิดคุณดูให้ดีอะก็คือว่า เอ่อคนเนี้ยก็เหมือนตัวโจ๊กเกอร์นะก็คือ อืมไม่ได้มีความสัมพันธ์เลยจริงจังแต่ว่าเป็นตัวโจ๊กเกอร์คือเป็นตัว ช่วยนะคะ <laughs> ในความสัมพันธ์นี้นั่นเองเนาะบางคนก็เป็นเหมือน catalyst นะคะประมาณนั้นเนาะเป็น catalyst คือตัวอะไรเอ่ย คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะประมาณนั้นทำให้คุณอาจจะหึงอาจจะอะไรแบบเนี้ยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือ เอ่อคุณเนี่ยจะไม่ค่อยได้ ให้ความพยายาม ใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่หรือว่าไม่ได้ใส่ใจ เอ่อเหมือนที่เคยเป็นมาเนาะเพราะว่า เอ่อเป็นเพราะอะไรบางคนก็คือเหมือนว่า คุณคุณเนี่ยเหมือนค่อนข้างจะกลัวนะคะกลัวว่ากรณีที่หนึ่งคือคุณกลัวว่าถ้าคุณแบบใส่ความพยายามทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยจนติดเป็นนิสัยเนี่ยคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขามากเกินไปเนาะเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันคุณก็เลยเหมือนแตะเบรกเอาไว้ก่อนนะคือแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะพยายามมากเกินไปหรือว่าทำอะไรที่แบบต่อเนื่องเป็นประจำทุกวัน ทีนี้กรณีที่สองเนี่ยบางคนเนี่ย มันจะแบบดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันมีคนเป็นรู้สึกแบบนี้จริงๆนะก็คือว่าเอ่อ คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากมาก มากเป็นพิเศษเลยอะ มากเหมือนแบบตามมาจากชาติปางก่อนอะไรแบบเนี้ยคุณก็เลย แบบแล้วทีนี้ความสัมพันธ์ของคุณนะมันเป็นลักษณะที่เป็นไปไม่ได้คุณก็เลยเหมือนแบบไม่อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะเนี่ยไพ่มันบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นไปไม่ได้นะคะคุณเองคุณก็เลยแบบออกแนวสับสนนะนิดนึงเพราะว่าทำไมถึงเป็นไปไม่ได้เขาบอกว่าที่คุณสับสนเพราะว่าคุณกลัวแบบพวก ชาวบ้านนะปากนกปากกาจะมาคอยจิกคุณอะไรแบบเนี้ยก็ เพราะฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างระวังตัวนะคือชอบผูกพันนะแต่ว่าแบบกลัวอืมนะคะ ยังไงก็ตามเหมือนคุณจะในรอบสัปดาห์นี้เหมือนคุณจะเพิ่งรู้ตัวนะว่าคุณน่ะรักเขามากขนาดไหนอืมรักเลยนะไม่ใช่ชอบอย่างเดียวนะคือถึงขั้นรักเลยก็เลยแบบมีอาการแบบช็อกตกใจพัง ไม่คิดว่าตัวเองอะคือค่อนข้างระวังตัวแล้ว แต่ว่า สุดท้ายก็เพิ่งจะมารู้ตัวว่า รักเขาไปแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของชาวกรกฎ จากไพ่ทั้งหมดนะคะ จะเป็นไปได้ว่าเป็นรักทางไกล บางคนก็เป็นรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นการเข้าใจผิดได้นะคะ แล้วก็เป็นเด็ก เอ่อ คุณสองคนอาจจะมีอายุแตกต่างกันมากๆ ก็มีความผูกพันกันมากๆ บางคนเนี่ยเคยแต่งงานกันแล้ว แล้วก็ แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง แล้วก็เหมือนแบบยังคงคิดถึงอยู่เนาะ เอ่อ เหมือนเดิมก็คืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ เป็นรักทางไกลได้นะคะ แล้วก็เป็นรักที่มั่นคง แล้วก็บางคนคิดถึงขั้นอยากจะแต่งงานเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เรื่องราวประจำสัปดาห์นี้สำหรับเรื่องราวความรักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้คุณและเขารู้สึกกันยังไงนะคะ ขอจักรวาลนะคะ ช่วยบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎ และคู่รักด้วยไพ่สัมพันธภาพห้าใบค่ะ ไพ่สามารถสลับกันได้ทุกใบด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ ถ้าแม่หมอพูดไปแล้วคุณรู้สึกไม่ตรงอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ว่า เอ่อ คุณต้องลองสลับกันดูก่อนนะคะ อืม ตอนนี้ อ่า บล็อกมาก็บล็อกกลับนะคะ ตอนนี้ อืม คือตอนเนี้ย ชาวกรกฎเองเนาะ คุณน่าจะรู้สึกว่าคุณถูกเทนะคะ แล้วก็อารมณ์อ่อนไหวมากๆนะ ถูกเทอกหักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเองอะถูกทอดทิ้งนะ ส่วนคู่รักของคุณน่ะ เขาเป็นคนแบบฉลาดนะ แล้วก็เหมือนแบบ เอ่อ อาจจะพูดตรงเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่เขาอะสามารถเป็นผู้นำได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทีนี้ คือเหมือนว่าเขาอะรับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างเนาะ ที่ทำให้เขาตกใจในความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนี่แหละไปบล็อกเขานะ เขาก็เลยตกใจบล็อกคุณกลับซะเลยนะตอนนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าบล็อกทางโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะบล็อกแบบในใจเหมือนกันนะ ก็คือเหมือนแบบโกรธอะ คือถ้าแบบว่าบล็อกมาบล็อกกลับ อืม ทำอย่างนี้มาฉันก็ทำกลับอะไรแบบนี้ คือเป็นพวกตาต่อตาฟันต่อฟันอะไรเงี้ย มาแบบไหนก็สะท้อนกลับไปเลยนะคะ จะได้แฟร์ๆเนาะ อืม ทีนี้ เอ่อ แม่หมอนะคะ ขอคำแนะนำให้ชาวกรกฎและคู่รักประจำสัปดาห์นี้หนึ่งใบค่ะ อืม guidance นะคะ คือ เขาบอกว่า เอ่อ คุณน่ะ จริงๆแล้วเนี่ย ให้คุณลองเชื่อนะคะในจิตใต้สำนึกคุณดูนะคะ ให้เชื่อเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไกด์อะไรก็คือตัวเองเหมือนแบบมีลางสังหรณ์อะไรว่าควรจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้ทำเลย อีกอันหนึ่งก็คือคุณไม่ควรจะ ignore ignore ภาษาไทยแปลว่าอะไรนะ อืม คุณควรจะให้ความสำคัญกับ เอ่อ ความฝันที่คุณฝันนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบไกด์ให้คุณเนาะ อืม เป็นอะไรที่นำทางคุณได้ในความรักครั้งนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วทั้งหมดที่ไกด์มาเนี่ยก็คือมาจากจักรวาลนั่นเองนะคะ จักรวาลเขาช่วยไกด์มาให้ หรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนาะ ช่วยไกด์คุณอยู่นะคะ ให้คุณสามารถ เอ่อ เดินทางไปกับการเดินทางของ อืม ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยค่ะ รบกวนกดไลค์จริงๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้อัลกอริทึมของ YouTube เนี่ย มันช่วยทำให้คนอื่นเขามองเห็นคลิปนี้ได้มากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าท่านใดยังไม่ได้รับชม เอ่อ ดวงความรักรายปีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ สามารถรับชมได้แล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆการรับชมและติดตามค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ วันนี้แม่หมอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ